สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทุกคนถักที่รองแก้วกันค่ะ เป็นลายเกลียวน่ารักน่ารักนะคะ ทำได้ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือถักพร้อมกันเลยค่ะ วันนี้จะใช้ไหมพรมสีชมพูค่ะ ขนาดเข็มเบอร์สี่นะคะ พร้อมแล้วเราลงมือเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการ ทำเมจิกริงก่อนค่ะ ล็อกห่วงเมจิกไว้ค่ะ ถักโซ่ล็อกไว้หนึ่งครั้งค่ะ เสร็จแล้วถักโซ่สิบเอ็ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สิบเอ็ดครั้งค่ะ เสร็จแล้วถักย้อนกลับมาแบบลอดผ่านห่วงโซ่นะคะ จิ้มปลายเข็มลงไปควักเอาไหมแล้วก็ลอดผ่านค่ะ ถักย้อนกลับมาให้สุดเลยค่ะ ถักมาสุดแล้วจะได้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วจิ้มลงไปยังห่วงเมจิกริงหนึ่งครั้งค่ะ ถัก X นะคะ พลิกกลับอีกด้านค่ะ เสร็จแล้วจิ้มลงไปนะคะ ยังช่องแรกเลยค่ะ ถัก X สองครั้งค่ะ หนึ่ง แล้วก็ช่องถัดไปค่ะ จิ้มเข็มลงไปแล้วก็ถัก X นะคะ ต่อไปค่ะ ถัก T ค่ะ หรือว่าถัก half double crochet นั่นเองค่ะ สองครั้งค่ะ half double crochet สองครั้งค่ะ ในแต่ละช่องหรือว่าแต่ละห่วงค่ะ ต่อไปค่ะ double crochet ค่ะ ทั้งหมดสี่ครั้งค่ะ ในแต่ละห่วงโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ double crochet หรือว่าพอหนึ่งคอนะคะ ต่อไปค่ะ triple crochet ค่ะ ในแต่ละห่วงนะคะ จะได้ทั้งหมดสี่ครั้งนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับอีกด้านค่ะ จิ้มปลายเข็มลงไป ถักแบบลอดผ่านห่วงโซ่ค่ะ ถักไปให้สุดเลยนะคะ เราถักแบบลอดผ่านห่วงโซ่มาจนสุดแล้ว จิ้มปลายเข็มลงไปค่ะ ควักเอาไหมดึงขึ้นมา เสร็จแล้วพลิกกลับอีกด้านค่ะ เราจะทำซ้ำอีกเหมือนเดิมนะคะ ถัก X สองครั้งค่ะ เสร็จแล้วถัก half double crochet ค่ะ ต่อไปถัก double crochet สี่ครั้งค่ะ สองครั้งในหนึ่งห่วงโซ่นะคะ แล้วก็อีกสองครั้งในหนึ่งห่วงโซ่ค่ะ ต่อไปถัก triple crochet ค่ะ สองครั้งในหนึ่งห่วงโซ่ค่ะ สองครั้งในหนึ่งห่วงโซ่นะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับอีกด้านค่ะ จะออกมาแบบนี้นะคะ ลอดผ่านห่วงโซ่ย้อนกลับค่ะ เราจะทำอีกเหมือนเดิมค่ะ ทำซ้ำอีกเหมือนเดิมนะคะ X สองครั้ง แล้วก็ half double crochet สองครั้ง เสร็จแล้ว double crochet ค่ะ ใน หนึ่งห่วงโซ่นะคะ ซ้ำอีกที่เดิมค่ะ เราจะทำเหมือนเดิมนะคะ มาจนถึงตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เราจะเหลือไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเหลือไว้ตรงนี้เหมือนกัน นี่ half double crochet ต่อไปก็ triple crochet หนึ่ง triple crochet สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ซ้ำที่เดิมค่ะ ก็จะเหลือ ค่ะ จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จะเหลือตรงนี้ไว้ค่ะ ก็กลับมา โซ่หนึ่งครั้ง จิ้ม ค่ะ ทำเหมือนเดิมไปจนรอบเลยนะคะ ค่ะ เราจะทำเหมือนเดิมไปจนรอบเลยค่ะ